ฟังเพลงนี้เข้า พี่บอกหาแฟนไม่ได้ ไปจนสุดเหนือจะตาย ยังหาสาวใดสงสาร สาวไก่บ้านพี่ คนนี้รอคอยอยู่นาน แต่พี่นั้นกลับมองข้าม ไม่สนใจไม่พิสูจน์รักดู สาวแต่ละภาคฟังเพลงแล้วเชียร์น้องบ้าง รักไม่ต้องห้าม พอโสดยังไม่แต่งงาน อาชีพของพี่ถึงตอนนี้น้องยังต้องการ หากพี่รักน้องเสียบ้าง สักวันคงได้แต่งงาน ความรักของพี่ ยิ่งฟังยิ่งเป็นเรื่องเศร้า ยิ่งฟังพี่เล่า เรื่องมันช่างคล้ายกับน้อง รักพี่ข้างเดียว พี่ไม่เคยเลี้ยวมามอง ใจยิ่งหดหู่หม่นหมอง ไม่รักน้องเลยสักนิดเดียว ขอมีสักวัน ที่พี่นึกรักน้องบ้าง หัวใจน้องว่าง อยากให้พี่มาจับจอง ถ้ารักพี่แล้ว น้องไม่เปลี่ยนใจแน่นอน ไม่เชื่อก็จงทดลอง หันมามองน้องอยู่ไม่ไกล